สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดในตำนาน รถขุดรุ่นพิมพ์นิยมนะครับ Komatsu PC 200-5 คอนโทรลสั้นครับ คอนโทรลสั้น ไฟฟ้าเต็ม มีทะเบียนพร้อมครับ ช่วงล่างเต็ม ใบแท็กหนาอยู่ครับ โรลเลอร์นั้นเซ็ตมาใหม่ 7 ตัว แคเรีย 2 ตัวอยู่ครบ ตอนนี้เปิดบ่อครับ เปิดบ่อเล็กๆ มีควันนิดๆครับ ช่วง จะถามว่าโหลดไหม ตัวนี้ถ้าเป่ากรองหรือว่าเปลี่ยนกรองน่าจะหายอยู่ ระบบไฟฟ้ายังอยู่เต็ม เครื่องเดิมครับ 6D ก็ 6D 95 6D 95 เทอร์โบ น้ำหนักปฏิบัติการนี่อยู่ประมาณ 19 ตันครึ่งครับ โอ้ อันโอเค เปิดฝา เปิดอันนั้นนะ เป็นไรไหมไอ้นั่นฝาเปิด ไปปิดไอ้คนแน่ ฝาหม้อน้ำอ่ะ นี่ฝาข้างเป็นไรไหมเนี่ย นี่เนี่ย ตรงเนี้ย นี่มันนะ ข้างๆเนี่ย ไม่เป็นไร อ๋อ โอเค แอร์เย็นครับ คอนโทรลสั้น ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่ อาจจะมีซึมนิดหน่อยนะครับ บูมอาร์ม อ๋อ อาร์มบูมมีปะนิดนึงครับ มีปะตรงข้างบน มีควันนิดๆ แต่ก็ไม่เยอะครับ โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์ ใส่อีซูเดก้า เห็นบอกว่าเที่ยวละ 100 อะพี่น้อง รถดำได้เที่ยวละ 100 บาทเอง โอ้ ใส่ดินเยอะเหมือนกัน บุ้งกี๋เดิมๆ รุ่นนี้ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% ครับ โซ่เปลี่ยนมาปีที่แล้ว ได้คอนโทรลสั้น ชุดแพ ชุดโป๊ะโอเคครับ เอวมีขยับนิดนึง กรองดักฝุ่นดัดแปลงมา ตัวนี้เปิดที่ 55 หมื่นพี่น้อง สนใจ 098 272 3752 ติดต่อชาติเจริญทรัพย์ได้เลยครับ 55 หมื่นก็ มาต่อรองเอา ส่วนใหญ่แล้วรุ่นนี้ไฟฟ้าตัดแต่ตัวนี้มีไฟฟ้าครับ ยัง control ไฟฟ้าอยู่ นี่ลูกชายเขาขับบอกว่าไม่อยากปล่อยอะพี่ เติมน้ำมันหรือว่าเชื้อเพลิงวันละ 2,000 นะครับ 2,000 3,000 บ้าง 2,000 บ้างแล้วแต่งาน ท่านใดที่หาอยู่นะครับ เปิดที่ 55 หมื่น 098 272 3752สวิงเร็วครับ อาจจะมีควันนิดๆถ้าเช็คปั๊มหรือว่า กรองเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกเปลี่ยนกรองอากาศ ก็เปลี่ยนห้องเลี้ยวใหม่น่าจะโอเค ปุงกีมีรวมครับไม่เป็นไรใช้ได้ อ่ะสมอ เครื่องเท่าไหร่คันนี้ น่าจะ195ครับนะ โอ้ 7D ปุงกีไม่ใหญ่อยู่มัน 0.81 ประมาณนี้ครับ รุ่นพิมพ์นิยม ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% นะครับ ท่านใดที่ต้องการก็ ติดต่อมาได้ครับมาดูรถได้ รถทำงานทุกวัน อาจจะไม่ฟืดฟาดเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่า ยังสมบูรณ์และทำงานได้ เป็นเครื่อง Komatsu นะครับเครื่องไดเรก เครื่องรุ่นนี้ทน รีดม้าได้ประมาณ125แรงม้าครับ ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิง ท่านใดที่เอาไปยกเหล็กหรือว่าทำ ตักหินตักทรายได้ครับ หรือว่าเอาไปเคลียริ่งได้เหมือนกัน กระบอก ไม่มีซึมพี่น้องเก็บรั่วเก็บซึมมาแล้ว กระจก เก๋ง ยังสมบูรณ์อยู่ ใบแท็กไม่มีหัก ยังหนาอยู่ครับ80 เซน ตัวเดินใหญ่มากครับ เอาเจ้าร็อก สีม่วง อ้าว มีนืดพี่น้องมี <laughs> ใช้ร็อกหลายคันเลย สระฝีมือใช้ได้เลยครับนี่ สระเล็กๆประมาณครึ่งงาน โอ้เตรแกก็ ลูกชายก็ดูแลดีจริงๆไม่อยากจะปล่อยนะครับแต่ว่าพ่อเขาอาจจะปล่อยไปเอา คันเล็กๆนะครับ120โอ้โห รถวิ่ง 4-5 คันนี่ ตักไม่ถึง10 นาทีครับ ตอนนี้7 นาทีครึ่ง โอ้ถ้าไปทำสีสัก หมื่นนี่เปรี้ยเลยครับหรืออาจจะไม่ถึงทำเอง สมัยก่อนนี่รุ่นเขาเรียกว่ารุ่นพิมพ์นิยมครับ จะมี control สั้นและ control ยาว ตัวนี้ถือว่าได้เปรียบ control สั้นนะครับ serial ไม่ได้ไปดู เดี๋ยวดูป้ายยังอยู่ไหมโอ้ยังอยู่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู สวิงเร็วครับ ท่านใดที่ซื้อเอาไปก็ไม่ผิดหวังเพราะว่ารถนั้น โซ่ไม่ต้องเปลี่ยน นะครับใช้ไปเถอะอีก3 ปีสบายๆ roller ก็ ยกเปลี่ยนใหม่ครับเอ้าเจ้าร็อก นี่175ครับ 6 BG ความร้อนไม่มีขึ้นปกติ ท่านใดที่มีบอใหญ่ๆก็เอาไปยืนได้ครับ แม่ปุ้งกี้นี่ต้องเรียกช่างกล้องนะครับ มาควานให้ โอ้อาร์มเนี่ยเขาปะมาจากญี่ปุ่นเลย ปะได้สวยอยู่ นี่ครับเดินได้ ตัวเดินใหญ่มากเฟรมไม่มีผุ ฝาเครื่องก็ฝาปิดเครื่องเปิดครับเปิดทำงาน เครื่อง 6D95 6 สูบไดเรก อะไรหาง่ายครับรุ่นนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ถูก ชำแหละหรือว่าเข้าโรงเชือดเยอะแล้ว เปิดบ่อใช้ได้เลยครับเนี่ย รองดักฝุ่นมี สนใจก็ 0982723752 นะครับ ท่านใดที่มีทุนน้อยรถนี้ถือว่าสอบผ่านครับ แถมยังมีเล่มให้ด้วยไฟฟ้ายังไม่ตัด 55,000ก็ลองมาคุยกันเอา เอาไปยกอ้อยสบายครับ หรือว่ารับงานเคลียร์ริม100 ไร่อะไรก็เอาไปใช้นี่คุ้มครับ ล้อนำก็เปลี่ยนมาใหม่พี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างเขาหน่อย นี่ครับ ช่วงล่างเต็มพี่น้อง มีซึมมีรั่วนิดหน่อย หรือว่าใบแท็กใหญ่ครับ มีปะอยู่ข้างบนนิดนึง รุ่นนี้ถือว่าไม่กินน้ำมันนะพี่น้อง กินอยู่แต่กินน้อยแม่ บ่กินสิกินลาบงัวบ่เนาะ รถก็ต้องกินน้ำมัน ได้คอนโทรลสั้น ไฟฟ้าเต็ม ทะเบียนมีให้นะครับ สนใจดูได้ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ 0982723752 หรือว่าสนใจท่านใดที่มีทุนน้อยครับ จัดให้ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ